กระดกลิ้นถึงนั่น มอ
มอ
เก่งมากต่อไปอ่าน B
บี โอ เอ็ก
บล็อก
บ็อกกล่อง
กอ
กอ
รอ
ตอ
รออะไรครับ
ลอลิง
อ
อ
งอ
งอ
กลอง
กอ
ไม้เอกบนลอลิงขีดลงมาเฉยๆบนลอลิงครับ
หนึ่ง ขีดเดียว
ขีดเดียวลูก เก่งมากต่อไป D
ดี โอ จี
ด็อก
ด็อก
แปลว่าอะไร สุ
สุนัข
สอ
สอ สอฤาษี
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่สออะไรลูก
สอเสือ
ใส่หางด้วยครับ อุ
อุ
สระอุลากลงมาใต้สอเสือม้วนหัวแล้วก็ลากลง
มา
นอไม่ต้องเอาขึ้นอันนี้สระอูลูก
ต้น
ใช่ลากลงเฉยๆม้วนหัวแล้วลากลง นอ
นอ นอหนู
ถูกต้อง ไม้หันอากาศ
ไม้หันอากาศ
บนนอหนู ขอ
ขอ ขอไข่
ต่อไป P
พี เอ เอ็น
แพน
แทน
อะไรคะ กระอะไร
กระทะ
กอ
ปอ
กอกอฮัลโหล จ้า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 ตัวเองจะไม่มาแล้วใช่ไหม
โอ๊ยทำไมมัน
โอเคโอเค ได้ได้ได้
กระทะกอไก่ลูกกอไก่
ได้จ้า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 
ปอปลาเหรอคะ
กอไก่ลูกกอไก่
กอกอลูกกออะไร
กอไก่
กอไก่
รอ
รอ
รออะไรครับ
เรือ รอเรือ
เก่งมาก
อะ
อะ
สระอะมี
สองหัว
สวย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 ทอ
คอ
ทออะไร
คอผู้เท่า
ทอทหารลูก
ไม่ใช่
คอทหาร
ทออะไร
อย่างเงี้ย
ไม่ใช่นี่มันทอทงเขียนไง
แบบนี้
ม้วนหัวก่อน
แต่หนูยังไม่ได้ดูการ์ตูน
เดี๋ยวก่อนอะ
อะ
สระอะมี
สองหัว
โอเค สวยๆเก่งมากเสร็จ
เก่งมาก
เก่ง